มึงนั่งอย่างนั้นมึงไม่โดนอ่ะไอคนที่นั่งต่ำกว่ามึงอะโดน
อย่าไปกินมันนะไทโอยูเรียอันเนี้ยไทโอยูเรียเป็นผงๆแบบนี้เนี่ยดมดูได้นะครับ ดมได้นะครับ แล้วก็มีโซดาไฟ นี่โซดาไฟโซดาไฟนะครับ อันนี้โซดาไฟนะครับจะมี3อย่างสัดส่วนเป็นยังไงอ่ะดู ปกติสูตรที่เราใช้นะครับ ก็คือเราใช้ครามนะครับ200 กรัมต่อน้ำ1 ลิตรนะครับ เอา
ได้เลยครับ
ยก
ยกข้างใจ
ไปเลย
สวย
เรื่องกันเนี่ยจะไปโน้ต
จ้า
ไม่อันนี้
ได้เลยครับ